บ่แม่นว่าเปรียบเทียบใส่ประเทศเจ้าของเนาะ ถ้าเป็นอยู่อันลาวก็สิมีอยู่ สองเลนตั้งแต่ เขาจะซื้อสดนะคะเขาไม่ค่อยผ่อนเพราะว่า หนูก็ไม่แน่ใจว่าทำไมประเทศหนูมัน ไม่มีรถ ไม่มีรถเออ เขาเรียกว่าอะไรคะ รถเยอะให้เขาถึงอยู่ได้เงินเดือนเท่านี้มีรถขับอะไรอย่างนี้นะคะก็ บ้านหนูก็มีคือกันตู้แบบนี้นะแต่ว่าวิ่งผ่านนะคะ มาจากจีนผ่านมาไทยไปเวียดนามอะไรเงี้ย ดูเสาไฟ เยอะมาก อันนี้อันนี้ไม่ใช่เอ่อ แบตเตอรี่ของเอเชียนะคะเนี่ยแต่เสาไฟเยอะมาก เกิดอยู่บ้านนอก ส่วนใหญ่สมัยเด็กก็เดินเท้า มาเห็นแบบนี้กะ โอ้ มันเป็นอีหยังที่ต่างกันหลายกับการใช้ชีวิตอยู่บ้านนอกเนาะกับในเมือง สบายดีพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศพบพ้อกันคือเก่าสาวลาวคนเดิมเนาะ มื้อนี้สาวลาวอัน ออกมาข้างนอกแต่เช้าเนาะ มายังมา มาธุระเนาะมาส่งน้องไปโรงเรียนแต่ปกติก็บ่ได้ บ่ได้อันไปส่งดอกค่ะ แต่มื้อนี้ก็ เป็นตัวแทนหนึ่งมื้อเนาะไปส่ง ส่งเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวก็จะพากันกลับแล้วนะคะ นี่เด้อพี่น้องหนทางประเทศไทยนะ ถ้าเปรียบเอ่อบ่แม่นเปรียบเนาะบ่แม่นว่าข่อยเปรียบเทียบ ไม่ใช่ว่าหนูเปรียบเทียบนะคะ เนี่ยถนนประเทศเขาอะ เอ ไฟสองทางก็มีเนี่ยจนตอนนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคะ อ่าออโต้หรืออัตโนมัติใช่ไหมที่แบบว่าอันเช้าแล้วอ่ะแต่ว่ามันยังมืดอยู่ไฟมันก็ยังไม่ดับนะคะ
อัตโนมัติ
อ่า ถ้าตอนกลางคืนก็ไม่มีไม่มืดนะคะ ถนนหนทางกว้างเนาะ อัน อันบ่แม่นว่าเปรียบเทียบใส่ประเทศเจ้าของเนาะ ถ้าเป็นอยู่อันลาวก็สิมีอยู่ สองเลนตั้งแต่ เหนือจะลดใต้เนาะเส้นทางหลักก็คือเส้นทางสิบสามเหนือสิบสามใต้ แต่แล้วก็บ่มีอัน เส้นคาดกลางเนาะแต่อันนี้ ประเทศเขาเจ้าเนี่ย จักจักเลนเนี่ย ข้างนอกอีกเลนนอกเลนในเนี่ยรวมๆแล้ว มันจักเลน
สี่เลน
อันนี้แหละ
สี่เลน
สี่เลนบ่ สิเอิ้นบ่แม่นว่าเปรียบเทียบเนาะก็คือเว้าให้ฟังนั่นแหละว่า ความพัฒนาของเขาเจ้ามันไวแต่ว่า ถ้าเปรียบใส่บ้านเจ้าของอ่ะบ่แม่นเปรียบ ที่ที่เขาบอกว่าอัน คือแถวบ้านหนูอ่ะ ประมาณห้าสิบปีที่แล้ว ของประเทศไทย ประเทศไทยน่าจะไม่มีถนนดินแดงแล้วนะคะ ทุกพื้นที่มีเอ่อ ลาดยางหรือไม่ก็คอนกรีตหมดนะคะ ถ้าบ้านหนูนี่ ทางเขาหมู่บ้านหนูก็ยังเป็นหลุมอยู่ แต่เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นแล้วค่ะเพราะว่าจะหมดหน้าฝนแล้วค่ะ จะหมดหน้าฝนแล้วแล้วก็ ก็จะเปลี่ยนจากเป็นหลุมเป็นบ่อแทนมาเป็น เอ่อถมแดงแทนค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะอันไหนดีระหว่างไม่มีโคลนตม กับมีขี้ฝุ่น สูบเข้าปอดนะคะ อันนี้ไม่ได้เปรียบเทียบนะคะ แค่ว่า มาเว้าสู่กันฟัง อันนี้ก็ นี่แหละค่ะ โล่งรถไม่มีเลย วิวสวยมาก อันนี้อยู่เขตนอกนะคะ อยู่เขตนอกเด้อบ่แม่นว่าอยู่ บ่แม่นว่าอยู่ในแบบโซนในเมืองเนาะ แต่ว่าอยู่ไสก็อย่างถนนเขาเจ้าก็ยังงามคือเก่า ไฟก็ยังสว่างเนาะทุกคน นี่ บ้านเรือนก็ยังบ่ค่อยมีหลายเนาะถนนข้างๆก็ยังเป็นป่าเขาเอิ้นป่าหยังป่าหญ้าเนาะ
ใกล้สนามบินเนี่ย
อืม เพราะว่าแบบว่าอยู่ใกล้สนามบิน บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ ปกติก็ไม่ได้ค่อยออกมาหรอกค่ะวันนี้มา มาส่งน้อง ไปโรงเรียนค่ะ ดูสิคะทางข้างหน้ามีทางด่วนด้วย อันนู้ว่าวก็ว่าวเนาะค่ะเนาะ อัน
ในหัวทางด่วน
บ่แม่นทางด่วนทางหยังจ้ะ
ทางกลับรถ วงแหวน
<laughs>
วงแหวนกลับรถ
เออก็เรียกวงแหวนกลับรถใช่ไหมคะนู้ก็
เขาเอิ้นบางคนเอิ้นว่าเผือกม้า
เผือกม้าเหรอ
เผือกม้าอันนี้เช่าสิไปทางนั้นลมเก่า
อันนู้ก็เอิ้นบ่ถูกดอกค่ะเพราะว่าเนาะใส่ ใส่ใส่คำเว้าก็บ่ถูกนะ
โอเคทางคือเก่า
ดูสิคะ สะออนบ่แม่นหยังดอก
หลอดไฟอันนั้น
หลอดไฟ
สปอตไลท์ก็ดี
สปอตไลท์ดีตอนกลางคืนไม่มีทางจะมืดนะคะสว่างตลอด
บ่มืดนะ เออนี่สีสะท้อนแสงกว่าเขาโค้งเขาหยัง
นี่ มีโค้งรถ โค้ง
ไอ้มีอันกระแทกในโค้งด้วย เขาติด
อืม
กว่า กว่าสนามรถแข่ง
เนี่ยค่ะ ให้เบิ่งเนาะ เพื่อว่าบางคนอาจสิบ่เคย
โอ้ ยผิดพลาดอีกแล้ว
มาเห็นเนาะ นี่เนาะ รถก็หลายอยู่สมกับอันเขาเอิ้นหยังก็มีถนนแต่ว่าเรื่องของเรื่องคือ คนที่ขับรถในเมืองนี่สำหรับชาวลาวเนาะ คนที่ขับรถบ่เป็น <laughs> เขาเจ้าเก่งเลย หนูว่าเขาเก่งมากเลยนะพี่ๆเพราะว่าอย่างดูสิรถเต็มเลย ไม่รู้คันไหนเป็นคันไหนอีเด้รถอันนี้รถพุ่มพวงเนาะ รถกับข้าวถ้า
อะไรก็ลงไปคอหรอ
ขอซื้อเหรอ
ไอ้รถติดไฟแดงก็เปิดกระจกนะ
<laughs> เนี่ยอยู่ที่ไหนก็มีของกินอ่ะอยู่อยู่อยู่ถนนยังมีเลยเห็นไหมคะพี่ๆนี่ อุดมสมบูรณ์อยู่ไสก็มีของกิน ห่วยแวะซื้อเป็นยังไง
เนี่ยจะจอดกระจก
ทุกคน คนคนที่ขับรถในเมืองเก่งนะคะ คือแบบว่าไปทางไหนก็รถมองไปทางไหนก็รถไหนจะรถใหญ่ไหนจะมอเตอร์ไซค์เดี๋ยว หนทางก็อะไร เยอะมากเลย จักทางใดไปไปทางใดสำหรับอันหนูเนาะหนูขับรถบ่เป็นอ่ะ หนูเห็นแล้วหนูว่าเขาเจ้าเก่งนะ หนูว่าเกิดเกิดอยู่บ้านนอก ส่วนใหญ่สมัยเด็กก็เดินเท้า มาเห็นแบบนี้กะ โอ้ มันเป็นอีหยังที่ ต่างกันหลายกับการใช้ชีวิตอยู่บ้านนอกเนาะกับในเมือง เนี่ยเขาขี่มอเตอร์ไซค์วิ่ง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 ไป อันนี้คือช่วงเช้าช่วงเวลาเร่งด่วนรถก็จะติดหน่อย พี่พี่ร้านนี้ ร้านนี้อร่อยมากนะคะไม่ได้ไม่ได้ค่ารีวิวนะแค่เล่าสู่กันฟัง เดี๋ยวสิแวหาซื้อแนวกินก่อนเนาะอ๋อตอนเช้าเช้าพระยังไม่กลับกลับเลยอ่ะ พระมาบิณฑบาต เบิ่งข้างทางเนาะ น่าสิมีรถไอ้มีอัน รถเข็นขายของกินข้าวเหนียวหมูปิ้งอิหยังก็ว่ากันไปเนาะเมื่อกี้นี้ก็มีแล้วแหละค่ะผ่านไปแล้ว อาหารร้านอาหารเยอะแยะ อยู่ที่ไหนก็ไม่อดนะคะ จะอยู่นอกขนาดไหนก็มีเนาะแค่มีคน ดูเสาไฟ เยอะมาก อันนี้อันนี้ไม่ใช่เอ่อ แบตเตอรี่ของเอเชียนะคะเนี่ยแต่เสาไฟเยอะมาก ไม่ใช่ประเทศเอ่อแบตเตอรี่ของเอเชียนะคะ เนี่ยพี่ๆก็ไปทำงานพี่ๆแรงงานเนาะ นี่เนี่ยคนมาขายแหง สู้ๆเด้อไอเอ้ยน้องก็คือกันเนี่ย
กันมีแบบมึงดีกว่า ผมไปจะว่า
ข้างหน้านี่มั้ง อืม
เดี๋ยว
ช่วงเช้าก็รถจะติดนิดนึงชั่วโมงเร่งรีบเนาะไปก็ต้องเผาไปทำงานแต่ว่าก็ไปได้เรื่อยๆ
มีมีหลวงพ่อใส่บาตรบ่
นี่หน้าเซเว่น
เอาไปบ่
สรุปไม่ได้ซื้อค่ะเมื่อกี้ รถเออไม่ใช่รถเยอะมันไม่มีที่จอดค่ะแล้วก็เออ เด็กน้อยนักเรียนเยอะหนูคิดว่าถ้าไปซื้อของน่าจะรอคิวนานก็เลย ไป อีกเซเว่นหนึ่งดีกว่า อันนี้แห้งค่ะ ถนน จัก
ถนนมอเตอร์เวย์
ปันเซนกระปุ่น
ถนนมอเตอร์เวย์
ถนนมอเตอร์เวย์เหรอคะ
เออไกลฮอดสนามบินเลย
อันนี้ไม่ไกลจากสนามบินสุวรรณภูมินะคะพี่พี่ ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงกับแปดโมง
เจ็ดโมงสี่สิบเจ็ดนาที
วันนี้บรรยากาศอึมครึมหน่อยนะคะ ประเทศไทยถนนเยอะ รถเยอะ เศรษฐกิจเขาดีค่ะ บางคนก็สิว่าจังซั่นเนาะ <laughs> บ่แม่นว่าเปรียบเทียบได้นี่
เยอะกว่าเยอะจะไปเบิ่งคลังสินค้าเนี่ยเบิ่งว่าตู้เขาเต็มแล้วเดี๋ยวจะถ่าย
นี่บาดนี้เขามาแนวนี้ แนมไปทางใดก็ถนน แนมไปทางใดก็ถนน แนมไปทางใดก็รถ ถ้าลงทางนี่สิไปออกทางใดเนาะ อันนี้บ่ได้เปรียบใส่คนคนอื่นเนาะเปรียบใส่ตัวเองที่แบบขับรถบ่เป็น <laughs> อันนี้รถบรรทุกนะคะ คลังส่งสินค้าใช่ไหม
เออคลังสินค้า
คลังสินค้า อันนี้ทางเรือหรือทางรถอันนี้
รถไฟรถบรรทุก
ไม่นำเข้ามานะ
เออรถไฟทางเรือ
เข้ามาทางเรือ ดูสิ เต็มเลยค่ะพี่ๆหลายเนาะ สินค้าส่งออกนำเข้าอยู่ในนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ
เออ
อืม ไม่แน่ใจว่าส่งออกหรือนำเข้านะคะ บ้านหนูก็มีคือกันตู้แบบนี้นะ แต่ว่าวิ่งผ่านนะคะ มาจากจีนผ่านมาไทยไปเวียดนามอะไรเงี้ยแต่เนี่ยค่ะ รถกำลังออกมาแล้วก็เข้าไปรอสินค้านะคะ บ้านหนูคันซิมีกะกาแฟเด้อส่งออกเนาะเท่าที่ฮู้กาแฟ มันสำปะหลัง แล้วก็อิหยังอีก แนวอื่นที่เฮาบ่ฮู้เนาะ บางคนก็มาคอมเมนต์ว่า โอ้ยลาวก็ส่งออกแหละเด้อ่าพี่ๆบางท่านคอมเมนต์ว่าลาวก็ส่งออกแร่ธาตุไงแล้วก็ทองคำอะไรเงี้ยหนูบ่ฮู้นำเพิ่นดอกค่ะอันนั้นเนาะหนูไม่รู้ อืม ยังไม่สุดนะคะคลังสินค้าน่ะ ไปทอดกฐินวัดใดเนาะ
ลืมพาจะลงเบิ่งตัวเนี่ย
ไม่ใช่
ทางทางรถไฟอีกทีเนี่ย
บ่เป็นหยังนี่นะคะ บรรยากาศช่วงเช้าๆรถน้ำมันเนี่ยบรรทุกส่งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมั้ง แต่ว่าเขาก็จะมีเวลาของเขาเนาะ พูดพูดเรื่องเรื่องรถนะคะ ประเทศไทยมีรถเยอะมาก ทั้งมือหนึ่งมือสอง เยอะเลยแล้วก็ราคาถูก เพราะว่าผลิตเองภายในประเทศเนาะ อ่านี้ไม่ได้เปรียบเทียบนะคะ ถ้าเป็นบ้านหนูอ่ะ เต้นรถมีอยู่เนาะแต่ว่า ถ้าซื้อก็ต้องซื้อสด ถ้าซื้อก็ต้องซื้อสดแล้วก็ ผ่อนก็มีแต่ว่าหนูก็ไม่รู้นะว่าเอาอะไรไปค้ำบ้างแต่ส่วนใหญ่เขาจะซื้อสดแล้วก็แพงมาก รถมือหนึ่งของประเทศไทยนี่นะถ้าเป็นกระบะเนาะหนูคิดว่าน่าจะประมาณเจ็ดแปดแสนไหมคะ พี่ๆรู้บอกหนูด้วยนะคะคอมเมนต์บอกหนูด้วยหนูไม่เคยซื้อแต่ว่าหนูคิดว่าคร่าวๆเห็นเขาโฆษณาในทีวี ไม่ว่าจะเป็นสี่ประตูหรือ สองใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรสี่ประตูกับ smart cab cab เริ่มต้นก็จะประมาณกี่แสนอะ อ่ะแพงสุดไม่เกิน ไม่ถึงแปดแสนประมาณนี้เนาะแต่ถ้าเป็นบ้านหนู ไม่ใช่มือ มือสองเอิ้นมือสองกับโบแมนเนาะค่ะเนาะ มือเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่ว่า พูดพูดเรื่องรถถ้าเป็นบ้านหนูอ่ะ ออกรถ ก็ถือว่าคนมีตังค์อยู่นะคะอันนี้เปรียบใส่คนบ้านนอกนะไม่ใช่คนในเมืองเนาะ ถ้าถ้าคนจะซื้อรถก็คือต้อง มีเงินสดเท่านั้นนะคะ ผ่อนถามว่าผ่อนมันมีไหมที่ประเทศลาวมันก็เริ่มมีแล้วแต่ว่ามันน้อย ทางเลือกไม่เยอะส่วนใหญ่ เขาจะซื้อสดนะคะเขาไม่ค่อยผ่อนเพราะว่า ระบบการผ่อนหนูว่ามันยังไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ ส่วนใหญ่เขาก็จะซื้อสด ถ้าเป็นมือหนึ่ง มือหนึ่งหนูไม่รู้ว่ากี่ล้านนะคะแต่ว่าแต่ที่แน่ๆคือ มือสองอ่ะของประเทศลาวเนี่ยไม่รู้ว่ามือสองหรืออะไรค่ะแต่ก็คือซื้อที่ไม่ใช่มือหนึ่งอะค่ะ ก็เริ่มต้นนู่นแหละค่ะ ห้าแสนหกแสนแล้วแต่สภาพว่าของปีไหนนะคะ ราคาก็จะประมาณนั้น แต่ว่าถ้าเป็นประเทศไทย มือหนึ่งก็ เท่ากับมือแปดของประเทศลาวแล้วนะคะ หนูก็ไม่แน่ใจว่าทำไมประเทศหนูมัน ไม่มีรถ ไม่มีรถเออ เขาเรียกว่าอะไรคะ รถเยอะให้ผ่อน <laughs> ไอ้ตามเขาเจ้าเป็นยังมันมีควันเขาย่าน
ออกชลบุรีเลย
อันนั้นมันท่อท่อรถใช่ไหม
เออ
ว่าทำไมท่อไอเสียมันน่ากลัวขนาดนั้นน่ะมีควันน่ะ
บรรทุกครับ
รถพ่อวงด้วยนะเนี่ย
ติดรถพอวงรถพอวง
รถพ่อวงด้วยนะควันขึ้นเลยรถพ่อวงอ่ะ จักว่าหอดใจเลยพี่ๆครับไอพอเจออันรถพอวงแล้ว <laughs> ลืมไปเลยเนาะก็คือว่าว่าเรื่องรถเนาะรถรถมือหนึ่งมือสองรถประเทศลาวนะอาจ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็น ย้อนว่า บ่มีผลิตในประเทศมั้งคะ ก็เลยอาจจะเห็นให้รถมันแพงเนาะแต่ว่า รถรถที่ประเทศลาวอ่ะแพงแพงมากนะคะมือ มือสองก็ไม่ไม่ไม่เขาเรียกไม่ได้เรียกว่ามือสองนั่นแหละก็คือรถไม่ใช่มือหนึ่งอะแต่ว่า ราคารถกระบะเนี่ย ก็ประมาณ หกเจ็ดแสนนู่นแหละค่ะ อันนี้ไม่ได้พูดเกินจริงนะคะไม่เชื่อไปลอง search ดูเนาะพี่ๆบางท่านอาจจะรู้ ถ้าไม่มีตังค์จริงซื้อไม่ได้นะคะรถนะคนบ้านหนูอะ แต่ว่า ค่าครองชีพกับค่ารถกับค่าแรงมันสวนทางกันมากเลยนะคะ มีพี่บางท่านบอกว่า เอ่อ ที่ประเทศลาวค่าแรงค่าแรงมัน มันน้อยอะไรเงี้ยสองสามล้าน แล้วเขาอยู่กันได้ยังไง ส่วนหนึ่งก็คือสิอยู่ได้ก็ย้อนว่า อันนี้เท่าที่หนูรู้เนาะส่วนคนอื่นหนูก็ไม่ทราบ บางคนก็เป็นพนักงานรัฐ เอ่อเป็นพนักงานทั่วไปอย่างจังซี่ เลิกจากงานเลิกจากงานประจำแล้วก็ เฮ็ดไร่เฮ็ดนากินนี่แหละเนาะ มีบ้านเป็นของตัวเอง ก็มีบ้านบางคนก็อาจจะเช่าถ้าถ้าอยู่ในเมือง แต่ถ้าอยู่แถวบ้านนอกเขตชนบทคือบ้านหนูนี่บางคนที่เขาก็เป็นพนักงานเนาะ ก็ไม่ได้เอ่ยว่าพนักงานอะไรบ้างแต่ว่า พอเลิกงานอันนั้นเขาเจ้าก็สิมาเฮ็ดอัน ไร่เฮ็ดนานี่แหละอยู่ได้ก็ย้อนว่าเออมีเฮือนแต่มันก็สวนทางกันอยู่เนาะค่า เงินเดือนกับอัน ค่าครองชีพเพราะว่าของทุกอย่างอะส่วนใหญ่ก็ บ่ว่าสิเป็นเอ่อ อาหารสำเร็จรูปอาหารแปรรูป เนื้อสัตว์เนี่ย ก็นำเข้าจากไทยเนาะ แล้วก็อาจจะมีเวียดนามบ้างแต่ส่วนใหญ่เขาเจ้าก็สินิยมอัน อาหารไทยมากกว่า ถ้าว่าประเทศไทย เท่านี้ บ้านหนูอ่ะมันก็จะ เพิ่มขึ้นไปอีกมูลค่าอย่างเช่นเครื่องปรุงอะไรเงี้ย ถ้าประเทศไทยอ่าอย่าง ยกตัวอย่างเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ผงชูรสเนาะ ถ้าเป็นถุงละสิบบาททีนี้สิบบาทก็คือสิบบาท แต่ถ้ากลับไปบ้านหนูอ่ะมันก็จะมีบวกเพิ่มอีกเท่าไหร่หนูก็ไม่รู้อ่ะแต่ว่ามันมีบวกเพิ่ม มันมันก็สวนทางกันนั่นแหละมีพี่ๆ ถามว่ามัน เขาเจ้าคืออยู่ได้อีหยังจังซี่นะ มันก็เป็นอีหยังที่บางคนก็คงรู้อะเนาะ ค่ะ พี่ๆบางท่านก็คงรู้ว่าทำไมเขาถึงอยู่ได้เงินเดือนเท่านี้มีรถขับอะไรอย่างนี้นะคะก็ ประมาณนั้นแหละค่ะพี่ๆ พูดพูดเรื่องรถสุดท้ายก็นู่นไปไปถึงเครื่องปรุง <laughs> กระบุมียังหลายเนาะสไตล์สาวลาวค่ะ เดี๋ยวถึงบ้านแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะพร่ำเพ้อไปเรื่อยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์และติดตามให้สาวลาวในเด้อเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้สบายดีสวัสดีบ๊ายบายค่ะ